สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนหนูนะคะชื่อนางสาวคณิตาสังขพันธ์นะคะเป็นแพทย์แผนไทยปฏิบัติงานอยู่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้แล้วก็มา เขาเรียกไงมาแชร์ประสบการณ์กันกับพวกพี่ๆนะก็วันนี้นะคะในหัวข้อนะคะก็คือ7กระบวนท่านะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า7กระบวนท่า คลายทุกข์เพิ่มสุขเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการนวดไทย ที่นำวิธีการนวดผ่อนคลายนะคะมาช่วยให้พี่ๆเนี่ยรู้สึกว่าแก้ปวดเมื่อยได้ นะคะเหมือนทำงานล้าๆนอนนานๆอาจจะมีอาการปวดบ่าปวดคอปวดหลังปวดเอวนะคะซึ่งการช่วยปวดเมื่อยเนี่ยค่ะเราสามารถที่ช่วยตัวเองได้นวดเองได้โดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะแล้วก็ยุคนี้เนี่ยเป็น วิกฤตของโควิดด้วยนะคะเราก็สามารถนำการนวดแบบนี้ค่ะมานวดตัวเองเหมือนนั่งทำงานนานๆนะคะ การปกติเนี่ยนะคะคนปกติอะค่ะพอมีความเครียดหรือว่าเกิดจากการทำงานหนักนะคะก็จะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเช่นมีอาการปวดบ่าปวดคออันนี้จะพบเจอกันทุกๆคนนะคะแล้วก็การนวดนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายจิตใจผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็การนวดนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะก็ เรื่องแรกเลยนะคะที่จะสอนในเรื่องของข้อควรห้ามข้อควรระวังก่อนที่จะนวดนะคะมีอะไรบ้างหนูเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ข้อแรกนะคะก็คือมีอาการไข้ไข้ยังไงไข้ต่ำๆหรือไข้สูง นะคะถ้ากรณีของผู้ป่วยหรือว่าคนทั่วไปที่มีอาการไข้ต่ำๆไข้อ่อนๆแบบนี้ค่ะสามารถนวดได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไข้ขึ้นสูงเกิน 40 องศานะคะหรือว่ามีอาการเหงื่อออกนะคะตัวร้อนแบบนี้ก็คือไม่แนะนำให้นวดทุกกรณีนะคะก็คือให้กินยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ากินยาลดไข้ก่อนพออาการดีขึ้นนะคะค่อยนวด ข้อที่2นะคะก็คือคนที่มีอาการปวดบวมแดงร้อนนะคะจุดนั้นที่เราเจ็บนะคะให้เว้นจุดนั้นไปก่อนนะคะไม่ควรที่จะนวดข้อที่3นะคะคนที่มีโรคผิวหนังค่ะซึ่งโรคผิวหนังนะคะถามว่ามีอะไรบ้าง1ค่ะพวกกากเกลื้อนสะเก็ดเงินจุดนี้นะคะไม่ควรที่จะนวดเลยให้เว้นไปนวดบริเวณอื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือก่อนที่จะนวดนะคะแนะนำให้ทุกคนนะคะตัดเล็บให้สั้นลง นะคะเพราะว่าเล็บเนี่ยค่ะพอเรากดเรานวดอาจจะมีอาการ บอบช้ำหรือว่าเล็บของเราเนี่ยค่ะไปสะกิดไปโดนไปข่วนจุดที่เรานวดได้อะค่ะก็คือแนะนำว่าให้ตัดเล็บก่อนนวดเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าวิธีการนวดทั่วไปเนี่ยนวดที่ถูกวิธีอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะพี่ ก่อนที่จะนวดนะคะ ให้พวกพี่เนี่ยสำรวจร่างกายว่าจุดไหน เรานวดแล้วเราเจ็บเป็นพิเศษไหมหรือว่าจุดไหนก็คือกดไปก็คือปกติอันนี้คือนวดได้นะคะแล้วก็ทุกครั้งที่นวดนะคะ แนะนำของพี่เลยก็คือล้างมือของตัวเองเนี่ยค่ะให้สะอาด นะคะด้วยน้ำสบู่ก็ได้แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะแล้วก็ให้เว้นจุดที่เป็นแผล นะคะให้เว้นไว้ แล้วก็วิธีการนวดนะคะก็คือเราจะใช้วิธีการกดค่ะกดยังไงกดหน่วงเน้นนิ่งนะคะกดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยนะคะเป็นเวลา10วินาที ซ้ำ5นะคะซ้ำ5ครั้งนะคะพี่ แล้วก็ข้อที่2ก็คือตอนเริ่มแรกนะคะพอเรากดเราจะกดเบาก่อน เบาแล้วก็ค่อยเพิ่มแรงเรื่อยๆนะคะจากเบาเป็นหนัก นะคะอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายที่มากขึ้นแล้วก็ให้ยังไงให้อรรถรสในการนวดนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่า วันนี้เรามีทั้งหมด7ท่านะคะ7ท่าอยากรู้ไหมคะว่าท่าไหนบ้างที่แบบ พูดถึงเรื่องการนวดเสร็จเรารู้เลย มีไหมคะมีใครรู้บ้าง ตามร่างกายอะค่ะพี่แก้คลายเครียดแก้ปวดเมื่อยมีใครรู้บ้างไหมคะ ให้พวกพี่อะค่ะยกนิ้วขึ้นมา นิ้วที่เราจะนวดนะคะจะมีทั้งหมด10นิ้วก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็4นิ้วของเราค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่เรานวดนะคะพี่ ยกนิ้วขึ้นมาเลยเนาะจะใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็4นิ้วที่เหลือนะคะใช้สันมือเนาะอย่าใช้เล็บจิกนะคะเหมือนไปนวดให้เพื่อนใช้เล็บจิกเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่ ให้ใช้โคนนิ้วนี้ค่ะ ท่าแรกนะคะจะเป็นจุดกลางระหว่างคิ้วค่ะอยู่ตรงไหนคะจุดกลางระหว่างคิ้วกดเข้าเลยค่ะพี่ ซึ่งจุดแรกระหว่างจุดกลางคิ้วนะคะก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะ พอเรากดไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามัน จะขึ้นสมองอะค่ะพี่พอเรากดแช่ไว้เนาะกดแช่ไว้แล้วก็นับ1 ถึง 10นะคะในใจ จุดนี้นะคะ นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จุดนี้นะคะแล้วก็ปล่อยค่ะ เป็นไงคะจะรู้สึกว่าคิ้วของเราจะแน่นๆตึงๆไหม นะคะ จุดที่2นะคะจะอยู่บริเวณใต้คิ้วค่ะจุดใต้คิ้วของเรานะคะก็จะกระทบลงมาจากข้างบนนิดนึงค่ะมาอยู่ใต้คิ้วที่เราแต่งหน้ากันนะคะตรงนี้เนาะเผื่อดูไม่ชัดนะคะตรงนี้นะ เราก็จะกดนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วปล่อยค่ะพอปล่อยนะคะจุดนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่า ตอนกดเราจะเจ็บตาแต่พอเราปล่อยเราจะรู้สึกว่าตาเราสว่างขึ้นนะคะเป็นกดจุดแก้ไมเกรนได้นะคะจุดนี้นะคลายเครียดได้ด้วยแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยค่ะ ต่อไปจุดที่3นะคะขึ้นรูปให้แล้วเนาะจุดที่3เรียกว่าจุดขอบกระดูกท้ายทอยค่ะถามว่าอยู่ตรงไหน ขออนุญาตหันหลังนะคะกระดูกท้ายทอยของเรานะคะเห็นไหมคะพี่ว่าตรงนี้ค่ะ ที่กระดูกตรงนี้นะคะมันจะมีตรงนี้นะคะมันจะมีสองข้างก็คือข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็จุดตรงกลางค่ะตรงกลางท้ายทอยของเรานะคะเราจะใช้นิ้วหัวแม่โป้งของเรานะคะในการกดโดยการ คว่ำมือลงนะคะ แล้วก็เอาหัวแม่โป้งมาค่ะดันขึ้นค่ะ จุดนี้ก็เหมือนกันนะคะแช่ไว้10 วินาทีนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอเสร็จนะคะจุดต่อไปก็คือที่เดียวกันเลยค่ะเราจะใช้นิ้วของเรานะคะประสานมือกันเป็นแบบนี้เนาะ ประสานมือกันแล้วใช้หัวแม่โป้งทั้งสองข้างนะคะในการกดทำยังไงดูนะคะ เอามือยกขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็พาดลงไปแล้วก็จับค่ะที่บริเวณใต้ ท้ายทอยนะคะทั้งสองข้างแล้วกดพร้อมกันค่ะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วปล่อยค่ะ จุดนี้พอเรากดเราจะรู้สึกว่ามันจะขึ้นสมองนิดนึงนะคะพี่ ต่อไปค่ะจุดที่4ก็คือจุดบริเวณต้นคอนะคะจุดบริเวณต้นคอ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ สันคอตรงนี้ค่ะพี่คะ นะคะอยู่บริเวณสันคอตรงนี้ค่ะทั้งสองข้าง สันคอของเรานะคะก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะทำเหมือนกับจุดก่อนก็คือประสานมือแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้หัวแม่โป้งในการกด นะคะ เวลาการกดนะคะจุดนี้เราจะกดจากต้นคอลงไปที่โคนนะคะพี่ กดแบบนี้นะ นับ1ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ขยับมือเลื่อนลงมานะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็สิ้นสุดนะคะอยู่บริเวณต้นคอนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะ จุดนี้นะคะจะแก้ในเรื่องของการคลายเครียดกรณี เครียดมากๆหรือว่านั่งทำงานหนักอยู่หน้าคอมนานๆออฟฟิศซินโดรมแบบนี้ค่ะหรือว่าการนอนนานการตื่นจากที่นอนแล้วมีอาการแข็งคอตกหมอนนะคะจุดนี้ก็สามารถที่จะนวดได้นะคะพอนวดเสร็จจุดนี้นะคะให้พวกพี่นะคะหันข้างซ้ายหันข้างขวาแบบนี้นะคะมันจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อที่มันตึงตรงนี้ค่ะให้หย่อนลงได้ ต่อไปจุดที่5ค่ะเป็นจุดบริเวณบ่าตามรูปเลยนะคะพี่ บริเวณบ่าถามว่ากดยังไงเราจะใช้นิ้วทั้ง4นิ้วของเราเนี่ยค่ะในการกด นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะใช้สันนิ้วตรงนี้กดนะคะโดยการ เห็นไหมคะ กดที่ตะเข็บเสื้อตรงนี้ค่ะพี่ตะเข็บเสื้อตรงนี้นะกดจากคอลงไปบ่าแล้วก็กดขึ้นจากบ่าคอนะคะ เริ่มเลยนะคะ ใช้ทั้ง4นิ้วนะคะถ้าเราจะกดข้างซ้ายเราใช้ข้างขวาถ้าเรากดข้างขวาเราใช้ข้างซ้ายกดนะเริ่มเลยค่ะที่สันตะเข็บเสื้อนะคะ กดครั้งที่1นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็ขึ้นมาชิดคอเลยค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำเหมือนกันอีกข้างนะคะใช้นิ้ว ประกบค่ะแล้วกดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็จุดท้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซึ่งแต่ละจุดนะคะให้พวกพี่กดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ค่ะประมาณ 3-5 ครั้งนะคะกดซ้ำๆต่อไปค่ะ ท่าที่6นะคะก็คือบริเวณบ่าด้านหน้าซึ่งบริเวณบ่าด้านหน้าของเรานะคะจะมีทั้งหมด3จุดด้วยกัน ตามรูปที่ขึ้นเลยนะคะที่มีใต้ไหปลาร้า1มีใต้รักแร้ก่อนถึงรักแร้ตรงนี้นะคะ1แล้วก็มีที่หัวไหล่อีก1จุดค่ะ วิธีการกดท่านี้จะซับซ้อนนิดนึงนะคะพี่เหมือนกันเลยค่ะถ้าเราจะกดข้างซ้ายใช้มือข้างขวาถ้าเราจะกดข้างขวาใช้มือข้างซ้ายกดนะคะให้พวกพี่ทำมือแบบนี้เนาะแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยค่ะในการกด ใช้นิ้วเดียวเลยนะคะพี่ ปักไปที่กระดูกไหปลาร้าค่ะมีคนถามว่ากระดูกไหปลาร้าอยู่ตรงไหนนะคะที่กระดูกไหปลาร้าก็คือตรงนี้ค่ะ นี่คือกระดูกไหปลาร้าไม่โชว์เนี่ยกระดูกไหปลาร้านะคะจะอยู่บริเวณนี้ใช้ให้พี่นะคะเอาหัวแม่มือกดลงไปค่ะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จุดที่2นะคะก็คือบริเวณรักแร้ให้พี่เอามือเดิมค่ะคว่ำมือแล้วก็กดลงไปค่ะ ที่ข้อศอกรักแร้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จุดที่3ก็คือที่แขนค่ะเอาหัวแม่โป้งนะคะ แล้วก็กดแช่เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เลื่อนไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็กด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะทำซ้ำสองข้างเหมือนกันนะคะ3-5 ครั้งเริ่มอีกข้างนึงนะคะใต้ไหปลาร้าค่ะกดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หัวไหล่ข้อศอกค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ที่ต้นแขนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี้ผ่านไป6ท่าแล้วนะคะทีนี้เรามาดูท่าที่7เนาะท่าที่7เนี่ยค่ะเรียกว่าบริเวณบ่าด้านหลัง แต่เอาจริงๆก็คือท่าแถวๆสะบักนะคะที่เวลาเรากดนะคะเหมือนเดิมค่ะซ้ายนวดขวาขวานวดซ้ายนะคะให้ใช้มือเนี่ยค่ะอ้อม ไปกดแบบนี้นะคะพี่ อ้อมไปกดจุดที่กดก็คือบริเวณบนสะบักทั้งหมดเนี่ยค่ะ บริเวณบนสะบักแล้วก็ตามร่องสะบักถามว่าสะบักอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ที่เป็นสันกระดูกพอเรากดไปมันจะเป็นร่องอยู่นะคะ เรากดนะคะเอามือข้างกดนะคะกดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ขยับขึ้นมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะทำอีกข้างนึงนะคะก็เหมือนเดิมเลยเอามือข้างที่อยู่อีกฝั่งนึงนะคะทำแบบนี้แล้วก็กดลงไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะคะครบแล้วทั้ง7ท่าอันนี้นะคะก็จะเป็น7กระบวนท่านะคะ คลายทุกข์สร้างสุขนะคะซึ่งทั้งหมด7ท่านะคะจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือว่าพอเรานอนนานๆไม่ได้ออกกำลังกายเลยแบบนี้ค่ะไม่ได้ยืดเส้นยืดสายก็อาจจะมีอาการปวดบ่าปวดคอแบบนี้ค่ะก็สามารถเอาท่าเหล่านี้นะคะไปช่วยนวดตัวเองได้ไปช่วยผ่อนคลายให้ตัวเองได้นะคะก็เหมือน ก็อยากจะให้พี่ๆนะคะที่อยู่โรงพยาบาลสนามหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยค่ะคนทำงานอะไรแบบนี้ค่ะก็นำความรู้แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ วันนี้นะคะก็ จบกันเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมนะคะความรู้ที่ได้นะคะนำไปใช้ในทุกๆวันด้วยนะ ค่ะสวัสดีค่ะ